อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ ArrChannel Red Devil กินเจเพื่อนๆพี่ๆกินเจครับกินเจน้อมจิตครับน้อมจิตครับหลังน้อมจิตเพื่อนๆพี่ๆเทศกาลกินเจพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ ผัดผักบุ้งผัดถั่วงอกเพื่อนๆพี่ๆยำวุ้นเส้นเจครับยำวุ้นเส้นเจยำวุ้นเส้นเจเพื่อนๆพี่ๆมามามากินกันเพื่อนๆพี่ๆเจปีนี้เริ่มตั้งแต่ยี่สิบเอ็ด หมดยี่สิบเก้าครับ อืม มีกับข้าวให้เลือกหลากหลาย รสชาติดีครับ มีต้มผัดแกงทอดมีหมดเพื่อนๆพี่ๆปีละหนึ่งครั้งครับงดเว้นเนื้อสัตว์ อืม รสชาติดีมาก เหมือนกับเรากินชอเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ เต้าหู้ งดเว้นเนื้อสัตว์ปีละครั้ง ผัดผักบุ้งดีมาก ยำวุ้นเส้นครับยำวุ้นเส้นเจครับมาชิมกันครับยำวุ้นเส้น มีวุ้นเส้นมีเห็ดรวมเยอะเลย เน้นไปที่เห็ดครับ อืม วุ้นเส้นเห็ดรวม สารพัดเห็ดเลยเพื่อนๆพี่ๆ สารพัดเห็ดครับ รสชาติดีมากจี๊ดจ๊าดเลย ไม่มีอะไรแตกต่าง อาหารเจอร่อยมาก มีครับ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีครับ มาเพื่อนๆพี่ๆกินเจครับ เทศกาลกินเจครับหลังน้อมจิตครับ อร่อยทุกอย่าง ต้มผัดแกงทอดมีหมดเพื่อนๆพี่ๆ รสชาติดีมาก งดเว้นเนื้อสัตว์ครับ ฝากด้วย ฝากด้วยเพื่อนๆพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ซับสไครบ์ด้วย ใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ